สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วรดาเปลี่ยนมุมมาหันให้พ่อแม่พี่น้องเห็นผ้าทางนี้นะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมสินค้ามองมาด้านนี้ว่างทั้งหมดนะคะ หากท่านใดอยากได้อะไรทักทายมานะคะ ข้างบนนี้เป็นผ้าดักแด้ชุดที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามา อันนี้เป็นผืนนะคะ เป็นผืนหนึ่งคูณสองเมตร อันนี้หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ สินค้าทั้งหมดที่อยู่ด้านนี้ว่างพร้อมที่จะขายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เราก็จะมาพบกันอีกเช่นเคย เมื่อวานวรดาลงผ้าสิ้นดักแด้ก็มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ท่านเมตตาและสงสารและรักวรดาก็ซื้อหลายคนนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะวรดาก็เร่งส่งให้ท่านครบทุกคนเลยนะคะ วันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์วรดาก็จะมายกผ้าพันคอและผ้าคลุมไหล่อากาศก็จะร้อนนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ร้อนมาก เราสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะค่ะผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่นะคะ เอาไปเป็นของฝากของชำร่วยหรือของฝากของต้อนลูกหลานได้ลูกหลานซื้อฝากคุณยายได้เวลาขึ้นรถขึ้นแอร์อากาศเย็นๆแล้วก็ใช้ได้นะคะ วันนี้วรดาก็จะมาสตาร์ทให้ท่านเป็นในราคาพิเศษเหมือนเดิม ผ้าคลุมไหล่ เอ เอ เออผ้าพันคอ เอ เอ พรีเมียมสีตะกอของวรดาปกติพื้นละห้าร้อยสามสิบนะคะสามร้อยห้าสิบนะคะสามร้อยห้าสิบแต่วรดายกให้ท่านราคาเดิมสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ หากท่านอยากได้กล่องก็ซื้อกล่องเพิ่มกล่องละยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ วันนี้วรดาได้มาลายใหม่สวยอย่ามายกให้ท่านเลยนะคะลายเรียบๆก็มีลายที่แบบผ่องๆก็มีนะคะ ขอให้ท่านเช็คดูว่าท่านชอบลายไหนนะคะ โอเค วันนี้วรดาจะสตาร์ทให้ท่านเลยคือลายแรกนะคะ ลายแรกนะคะ ตัวนี้คือเป็น สายฝนนะคะ สวยสีคามสีตะกอเนื้อดีมากนะคะ จากราคาสามร้อยห้าสิบราคาแค่สองร้อยยี่สิบราคาเดิมนะคะ เอาพออยู่ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ number หนึ่งนะคะ number หนึ่งสายฝนนะคะ สายฝนเนื้อหนาเนื้อดีสีตะกอเนื้อแน่นมากนะคะ เราขอให้ท่านสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ หากท่านอยากได้กล่องก็ซื้อเพิ่มท่านไม่อยากได้กล่องก็วรดาก็จะอ่าห่อถุงนะคะห่อถุงแก้วพร้อมโลโก้ผ้าคามและป้ายร้านวรดาผ้าคามให้ท่านอยู่แล้วนะคะวรดาผ้าคามของเราร้านวรดานี่อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะภาคอีสานนะคะ สินค้าทั้งหมดนี้ handmade นะคะ ทอมือทั้งหมดเลยนะคะ เป็นผ้าทอมือของชาวบ้านกลุ่มโอท็อปนะคะผืนละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ มีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้ลายสายฝนนะคะ ลายสนฝนจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผืนเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักมานะคะ มีทั้งหมดห้าผืนหกผืนนะคะ ห้าหรือหกหนึ่งสองสามสี่ห้าผืนนะคะ มีห้าผืน number หนึ่งท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ มีห้าผืนนะคะ มีห้าผืนแน่นอนนะคะ สินค้ามาเมื่อวานนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาลาย ลายเปลือกไม้นะคะ ลายเปลือกไม้นี่มีแค่สองผืนนะคะ สินค้าบางอย่างก็ทอไม่ทันเห็นนะคะ ลายเปลือกไม้วรดาจะยก number สองแต่มีสองผืน ท่านชอบผืนไหนก็เอาผืนนั้นนะคะ พื้นที่หนึ่ง number สองนี่นะคะ ลายเปลือกไม้สไลด์คามแท้แน่นอนคามตัวนี้เป็นคามน้ำนะคะ ไม่ใช่คามเคมีนะคะ คามแท้แน่นอนนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษคือ สองร้อยยี่สิบ นะคะ จากราคา สามร้อยห้าสิบ เราขายแบ่งปันให้ท่านผ้าสีตะกออันนี้พื้นที่หนึ่ง number สองนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้พื้นที่สองนะคะ พื้นที่สอง number สองนะคะ อันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ สวยงามมาก สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน พร้อมจัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อันนี้ number สองพื้นที่สองนะคะขอให้ท่านทักทายมาได้นะคะ ท่านใดสนใจสินค้าของเรามาเลยนะคะ ท่านจะไม่ผิดหวัง เพราะสินค้าของวรดาเป็นสินค้า handmade เลยนะคะ สินค้าดี เป็นของชาวบ้านผลิตมานะคะ โอเค ต่อมาเป็น number สามนะคะ number สามอันนี้นานแล้วที่ไม่ได้มานะคะ นานแล้วไม่ได้มานะคะ ลายดอกพิกุลน้อยนี่นิ่มมากเลยนะคะ ท่านดูเชิงดูลายของเขานะคะ ดอกพิกุลเล็กนะคะ นิ่มมากๆเลยนะคะ สี่ตะกอ number สามวรดาก็ได้มาเมื่อวานนี้นะคะ ขอให้ท่านดูนะคะ ท่านชอบผืนไหนลายไหนทักทายมาได้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ number สามนะคะ ลายดอกพิกุลเล็กนะคะ งามมากนะคะนี่ค่ะ สวยค่ะ เดี๋ยววรดาจะเช็คนะคะ ว่าลายเดียวกันมีกี่ผืนนะคะ อันนี้ผืนที่หนึ่งนะคะ สอง มีสามผืนนะคะ ลายเดียวกันนะคะ ลายดอกพิกุลเล็กสามผืนนะคะ ลายเดียวกันนะคะ number สามแต่จะมีลายนี้ใกล้เคียงกันนะคะ ใกล้เคียงกันก็เป็น number สามนะคะ หากท่านใดอยากได้ตัวนี้ก็โอเคนะคะ number สามนะคะ อันนี้ number สามนะคะ number สามเซตที่สองมีผืนเดียวนะคะ number สามเซตที่สองมีผืนเดียวนะคะ โอเค ต่อมาเป็นเซตที่สี่ number สี่อันนี้คือนะคะ ลายนะคะ เป็นลายผ้าขาวม้าสวยค่ะ อันนี้ก็แบ่งปันให้ท่าน อันนี้มีผืนเดียวนะคะ เพราะสินค้าไม่มีเพิ่มเติมนะคะ มีผืนเดียว number สี่นะคะ สินค้าของเราสวยค่ะ เป็นลายผ้าขาวม้าแน่นอนค่ะ สินค้าของเราโอเค สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้เราแบ่งปันเป็นสินค้า ทอมือแน่นอนนะคะ ย้อมคามธรรมชาติของเราเลยนะคะ สองร้อยยี่สิบ บาท number สี่มีผืนเดียวนะคะ ต่อมาวรดาก็จะมายกเป็น number ห้านะคะ อันนี้เป็นลายราชวัตรนะคะ ลายราชวัตรตาฮอตนะคะ สวย ปกติลายราชวัตรนี่ขาย สามร้อยห้าสิบ เลยนะคะ บางคนบางกลุ่มก็ขายราคานี้นะคะ แต่วรดาขายพออยู่ได้นะคะ ให้ราคาพ่อแม่พี่น้องพิเศษ สอง ร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง มีผืนเดียวนะคะ ราชวัตร number ห้านะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านแน่นอนเลยนะคะ โอเคนะคะ สินค้าของเราพร้อมส่งพร้อมขายด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะ เราขายของตรงหน้าปกแน่นอนนะคะ โอเค ต่อมาเป็นเซตที่หกนะคะ เซตที่หกนี้ก็จะดูไปก่อนนะคะ โอเค เซตที่หกนี้เราจะยกขึ้นมาเป็น มีอยู่สามลายนะคะ อ่า ยกให้ท่านดูแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เซตที่หกนะคะ สวยท่านดูเชิงดูลายนะคะ เซตที่หก จะมีลายผสมกันนิดๆหน่อยๆค่ะ เซตที่หก number พื้นที่หนึ่งนะคะ ท่านดูนะคะ อันนี้ number หกนะคะ พื้นที่หนึ่งลายนี้มีผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ หากท่านใดสนใจรับเลยนะคะ เสียดายมากเลยนะคะ สินค้าถ้าท่านรับไม่ทันแค่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ number หก พื้นที่หนึ่งนะคะ ให้ท่านดูอันนี้มีผืนเดียวนะคะนี่ค่ะ มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวนะคะ อันนี้ number หกพื้นที่สองท่านดูเชิงดูลายแบบนี้นะคะ ใกล้เคียงกันนะคะ number หกพื้นที่สองอันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียว มาอีก number หก ลายที่สามอันนี้มีอยู่สองผืนนะคะนี่ค่ะลายสวยงามแน่นอนนะคะ แบ่งปันท่านนะคะ อันนี้ number หกนะคะ number หกผืนที่สามมีอยู่สองผืนนี้นะคะหกนะคะหกนี้นะคะ จะยก ยกเพิ่มเติมนะคะ number หกนะคะ ลายที่สามนะคะ มีสองผืนลายนี้นะคะ โอเคนะคะ มีสองผืนนะคะ ต่อมาเป็น number เจ็ดนะคะ อันนี้ก็สวยลายฟันปลานะคะ ลายฟันปลานี่มีผืนเดียวนะคะ number เจ็ดนะคะ ลายฟันปลาสวยเนื้อนิ่มนะคะ ใส่สบายนะคะ เนื้อนิ่มใส่สบายสวยงามแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ มีผืนเดียวลายฟันปลานะคะ ลายลูกแก้วฟันปลาท่านดูนะคะ สวยสวยงามมากนะคะ สวยงามสี่ตะกอแน่นอนนะคะ โอเค มาลายที่แปดนะคะ ลายที่แปดนี้เราก็จะยกนะคะ number แปดแต่มีสองลายนะคะนี่ค่ะ แบบนี้เราจะยกให้ท่านแบบนี้นะคะ number แปดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสวยนะคะ มีแค่สองเบอร์นะคะ มีสองลายนี่ค่ะ จะยกให้ท่านนี่ค่ะ อันนี้ลายที่หนึ่งนะคะ เบอร์แปดนะคะ พื้นที่หนึ่งนะคะ มาพื้นที่สองอันนี้ใกล้เคียงกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใกล้เคียงกันนะคะ ให้ท่านทักทายมาได้สนใจอะไรโอเคนะคะ number แปดพื้นที่สองต่อมา number เก้านะคะ number เก้านี้เราก็จะมีอยู่สามผืนแต่คนละลายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะลายนี้มีผืนเดียวนะคะ สวยค่ะผ้ากว้างนะคะ สีเข้มงามมาก number เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number เก้าเรายกให้ท่านลายนี้มีผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านอยากได้สินค้าผ้าครามแท้สกลนครทักทายมาได้นะคะ number เก้ามีสองลายนะคะ แต่ลายนี้มีหนึ่งผืนแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ลายที่สองนะคะ อันนี้มีสองผืนนะคะ เป็นลายสายฝนนะคะ นิ่มๆผ้าสีตะกอนะคะ สีตะกอแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยววรดาจะยกผ้า ผ้าฝ้ายมัดย้อมนะคะ มาให้ท่านราคาถูกๆนะคะ จริงๆตัวนี้ต้องขายสองเก้าเก้าวรดาจะมาแบ่งปันแทนผืนละสองร้อยเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าเราจะมายกให้ท่านนะคะ อันนี้เป็นมัดย้อมนะคะ เป็นผ้าฝ้ายมัดย้อม จริงๆตัวนี้ต้องขายสามร้อยห้าสิบหรือสองเก้าเก้าวรดาก็มาแบ่งปันยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ เป็นผ้าฝ้ายมัดย้อม อันนี้ให้ท่านสองร้อยบาทนะคะ พื้นใหญ่นะคะ อันนี้เรียกว่าไม่ใช่พันคอนะคะ พันคอกึ่งคุมไหล่นะคะ ตัวนี้มีอยู่สามผืนนะคะวรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ ผ้าฝ้ายมัดย้อมนะคะ ผืนละสองร้อยนะคะ ผืนละสองร้อยนะคะ เรามีกันอยู่สามผืนนะคะ วรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ number สิบอันนี้ผ้าฝ้ายมัดย้อมผืนละสองร้อยบาท วรดาจัดโปรให้ท่านนะคะ มีอยู่สามผืนนะคะ อันนี้ลายเดียวกันนะคะ มีสองผืนลายเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้คนละลายนะคะ ตัวนี้เป็นลายหินแตกนะคะ หากท่านต้องการ วรดาจะถ่ายรูปให้ท่านได้แน่นอนนะคะ ลายหินแตกสองร้อยบาทเหมือนกัน แล้วเรายังมีอันนี้นะคะ เป็นผ้านะคะ เป็นผ้า อ่า อันนี้เขาเรียกว่าเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ลายลูกแก้วอย่างดี อันนี้จะเป็นผืนรองรองใหญ่นะคะ คือพันคอกึ่งคลุมไหล่วรดายกให้ท่านเพียงผืนละสองร้อยนะคะ หากท่านใดต้องการผ้าขาวมีนะคะ ผืนใหญ่วรดาก็ยังจัดโปรให้ท่านอยู่นะคะ ผืนใหญ่จัดโปรให้ท่านเลยนะคะสองร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยอันนั้นสองร้อยห้าสิบมีนะคะวรดาไม่ได้ยกขึ้นมา แล้วก็จะมีผ้าขาวม้ายังมีเหมือนเดิมนะคะ ปกติขายห้าเก้าเก้าเอ้ยหนึ่งร้อยห้าเก้าเราให้ท่านแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ท่านใดสนใจมีเยอะนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เป็นผ้าขาวม้านะคะ สินค้าบางอย่างวรดาก็ไม่ได้ยกรวมคลิปขึ้นมาเนาะเพราะสินค้ามันเยอะเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านอยากได้กระเป๋าหรืออะไรก็ทักทายเข้ามานะคะ มีสินค้าพร้อมขายให้ท่านทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้เราก็แบ่งปันให้ท่านสุดๆผ้าพันคอนะคะลดราคาทุกอันนะคะ ในคลิปนี้คลิปต่อไปเวลาจะเป็นผ้า คลุมไหล่ใหญ่พิเศษในราคาเดิมนะคะ จะยกให้ท่านในราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท ท่านใดสนใจทักมานะคะ อันนี้คือผ้าคลุมไหล่ใหญ่พิเศษโอเค ยกให้ท่านเลยนะคะ ต่อจากคลิปนี้ไปในสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมอยากได้ก็โทรจากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก นะคะ เบอร์โทรของวรดา add ไลน์ได้โทรหาได้ แล้วก็ขอเรียนขอย้ำพ่อแม่พี่น้องนะคะวรดาไม่ได้เก็บปลายทางนะคะ โอนเงินก่อนเท่านั้นหากพ่อแม่พี่น้องบางคนบอกว่าไม่มีแอปใน ในโทรศัพท์ขอให้ท่านไปเซเว่นนะคะ ทางเซเว่นโอนได้แน่นอนค่าบริการก็ไม่มากนะคะ เพราะว่าวรดาขายของคนเดียวไลฟ์คลิปคนเดียว จัดส่งคนเดียว ถ้าเก็บปลายทางบางครั้งท่านไม่รับสินค้าหรือสินค้าสวนทางกันกับผู้ผู้รับเนาะสินค้าตีกลับวรดากับเป็นภาระที่ต้องตามหาของอีกก็เลยไม่ทำนะคะ เราก็ขายด้วยความจริงใจทุกชิ้นที่ท่านซื้อท่านจะได้สินค้าตรงหน้าปกนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลสำหรับวรดาผ้าครามคนนี้ที่จังหวัดสกลนครค้าขายด้วยความจริงใจนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามนะคะ บางครั้งวรดาก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ในหลัง YouTube บางครั้งก็ไม่ได้มีเวลาตอบแต่ก็พยายามตอบก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ ขอบคุณค่ะ